โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกับครูกวางอีกแล้วเนาะในช่อง Kru Tuber นะคะ วันนี้ก็มาใน part ของการสอนนะ อันนี้ก็เป็นวิชา TSS สองศูนย์สาม นะคะจำนวนและการดำเนินการเนาะ เออ ก็ อันนี้ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้นักเรียนเนาะกลับมาทบทวนเผื่อเรียนในห้องไม่ทันหรือว่ามีการกักตัวนะคะ ก็จะได้มาดูคลิปนี้เนาะ แล้วก็สำหรับนักเรียนคนอื่นที่ไม่ได้อยู่โรงเรียนครูเนาะก็มาดูอันนี้ก็ได้เสริมความรู้นะคะ ในวิชานี้เนาะจำนวนและการดำเนินการเนี่ยมันไม่ใช่จำนวนจริงนะ มันจะเป็นเออเกี่ยวกับจำนวนแล้วก็การการกระทำทั้งหลายแก้สมการอะไรเงี้ยเป็นการทบทวนความรู้มอต้นเนาะเป็นเหมือนติดเครื่องมือให้พวกเราละกันเพื่อที่จะใช้ในการเรียนเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะโอเค สำหรับเด็กๆที่โรงเรียนเนาะก็จะมีชีทชุดนี้อยู่แล้วเนาะที่ครูแจกให้นะคะสำหรับนักเรียนข้างนอกที่เอ้ยผ่านเข้ามาดู YouTube ครูเนาะก็สามารถดาวน์โหลดเดี๋ยวครูจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ตรง description ข้างล่างนะคะ ให้พวกเราไปโหลดสามารถมาเรียนตาม ครูได้นะคะอ่ะ ก็เนื้อเรื่องก็จะตามสารวันเลยเนาะก็ลองไปดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ แต่ส่วนของวันนี้เนี่ยที่ครูจะมาสอนพวกเรานะคะ ก็จะเป็นอันนี้อ่าเป็นบทนำก่อนเนาะ อืมบทนำก่อน ก็จะเป็นทบทวนความรู้มต้นเลยแหละมหนึ่งมสองมสามเลย อันทีอาจจะไปถึงประถมด้วยเนาะมันเป็นความรู้ที่จำเป็นมากๆสำหรับที่เราจะไปต่อยอดต่อไปเนาะเดี๋ยวก็มาดูกันนะว่าเดี๋ยวจะทบทวนอะไรให้บ้างนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะพยายามแบ่งเป็นคลิปสั้นๆเนาะคลิปสั้นๆในการเรียนพวกเราจะได้แบบเออยังมีสมาธิอยู่ในกับในคลิปนะคะ โอเค อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทบทวนความรู้เกี่ยวกับตัวเลขเนาะเป็นบทนำเลย เรื่องนี้ครูอาจจะไปไวสักนิดนึงนะคะอ่ะอันแรกเลยเป็นเรื่องจำนวนติดลบเนาะเออจริงๆอ่ะบางคนจะแบบเฮ้ยครูมันง่ายๆใช่ป่ะมันก็รู้อยู่แล้วแต่ว่าบางทีเราอาจจะไม่แม่นเนาะอ่ะเราก็มาทบทวนกันหน่อยดีกว่าว่าการกระทำไอ้พวกจำนวนติดลบจำนวนเต็มเนี่ยมันทำแล้วมันเป็นยังไงเนาะมาทบทวนกันสักหน่อยนะคะ อ่ะอันแรกเลยสามลบห้า อ่ะสามลบห้าบางคนหุยคิดไวๆตอบสองใช่ไหมซึ่งมันผิดนะจ๊ะสามลบห้าก็คือต้องได้เท่าไหร่ ต้องได้ลบสองเนาะลบสองอ่ะเดี๋ยวครูขยายนิดนึงสามลบห้าได้ลบสองนะคะอ่า ถ้าใครงงก็ลองวาดดูบนเส้นจำนวนเนาะหรือจะคิดแบบเป็นเทอร์โมมิเตอร์ก็ได้นะคะตอนแรกอุณหภูมิสามองศาใช่ป่ะอ่ะพออุณหภูมิหนาวติดลบลบมาห้าองศา เออจากสามองศาลบมาห้าใช่ป่ะก็จะอยู่ที่ลบสององศาเนาะเอออันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนเลยนะคะ ถัดมา ลบสองลบลบสามอ่ะถ้าใครจำได้ไอ้ลบลบตรงเนี้ยมันจะกลายเป็นบวกใช่ป่ะอ่ะมันก็จะเป็นลบสองลบลบเจอกันแบบนี้ก็จะเป็นบวกสามนะคะ ซึ่งลบสองบวกสามได้เท่ากับเท่าไหร่ หนึ่งอ่ะ ดูคลิปก็ตอบได้นะตอบไปด้วยช่วยครูตอบนะคะ อ่ะถัดมาสองบวกกับลบสาม สองบวกกับลบสาม เลขลบมันมันลบสามเลยใช่ป่ะเออมันก็ต้องเป็นลบเนาะคำตอบมันต้องเป็นติดลบแหละก็ได้ลบหนึ่งใช่ไหมอ่ะสองบวกกับลบสามได้ลบหนึ่งนะคะ ถัดมาคูณบ้าง เลขบวกคูณกับเลขลบเลขบวกคูณกับเลขลบก็ได้เลขลบใช่ป่ะอ่ะสองคูณกับลบห้าใส่ลบไว้ก่อน สองคูณห้าก็เหมือนเดิมเหมือนห้าคูณสองอะแหละคูณสูตรคูณไปก็ได้สิบใช่ป่ะห้าสองสิบสองห้าสิบเออ ข้างล่างอ่ะ ลบสองคูณกับห้าเลขลบคูณกับเลขบวกได้เลขอะไร ได้เลขลบเหมือนกันเนาะอ่ะสองคูณห้าสองคูณห้าได้อะไร สิบอ่าข้อนี้ก็ลบสิบเหมือนกัน อ่ะ บวกลบคูณและอ่ะต่อมาหาร หารจะคล้ายๆกับคูณนะลูกลบหารบวกใช่ป่ะลบหารบวกได้อะไร ได้ลบอ่า สี่หารสองเฮ้ยต้องท่องแม่สองได้นะ สี่หารสองก็ได้สองใช่ไหมสองหนึ่งสองสองสองสี่เพราะฉะนั้นลบสี่หารสองก็ได้ลบสอง อ่าลองเพิ่มเพิ่มอ่ะครูเพิ่มโจทย์ ลบสามลบ สองอ่ะ ลบสามลบสองอ่ะติ๊กตอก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  ลบสามแล้วก็ลบไปอีกสองใช่ไหมได้เท่าไหร่ ได้ลบห้า อ่า ได้ลบห้าเพิ่มโจทย์เพิ่มโจทย์เอ่ออะไรดีอะ สิบหารด้วยลบห้า อ่า สิบหารด้วยลบห้าเฮ้ยครูกวางบอกว่าเลขบวกหารเลขลบเนาะต้องเป็นเลขลบใช่ป่ะอ่ะเป็นเลขลบ สิบหารด้วยห้าอ่ะสิบหารด้วยห้าก็ได้สองใช่ไหมห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบ อ่ะได้ประมาณนี้นะคะ โอเคป่ะเรื่องนี้ก็ไม่ยากเนาะก็ให้เราไปทบทวนนะการการทำกันของจำนวนเต็มเนาะการบวกลบการคูณหารนะคะถ้าใครยังไม่ได้ให้รีบไปทบทวนเนาะเพราะว่าค่อนข้างสำคัญมากเลยอันนี้นะคะ โอเคถัดมาอีกความรู้หนึ่งเนาะที่เราจะหลงหลงลืมลืมกันก็คือลำดับในการ บวกลบคูณหารเลขเออจริงๆมันมีลำดับนะนักเรียนเคยเห็นป่ะที่เขาชอบแชร์กันใน Facebook อะว่าเฮ้ยอันนี้คูณกันแล้วได้เท่าไหร่แล้วเขาก็ต้องมาเถียงกันในคอมเมนต์ใช่ไหมว่ามันได้เท่ากันหรือเปล่าอะไรเงี้ยอืมเดี๋ยวอันนี้มาลองดูกันดีกว่าว่าเราจะคิดได้เท่าครูหรือเปล่าเนาะ อ่ะ อันแรกเลยสี่คูณห้าลบสอง สี่คูณห้าได้เท่าไหร่เออต้องทำยังไงก่อนลืม <laughs> โทษ สี่คูณห้าลบสอง บางคนก็อาจจะเอานี้ไปคูณกันก่อนใช่ไหมอ่าแล้วค่อยเอามาลบสองบางคนก็ไม่รู้อ่ะหนูอยากทำจากหลังไปหน้าได้ไหมอะครูเออ ข้อนี้เนาะอ่ะลองให้คิดกันก่อน อ่ะหมดเวลา <laughs> อ่ะครูทำเลยละกันสี่คูณห้าสี่คูณห้าอันนี้ต้องเอามาคูณก่อนอ่ะเดี๋ยวเราให้พวกเราจับเนาะสี่คูณห้าได้ยี่สิบ อ่ะอันเนี้ยได้ยี่สิบนะคะยี่สิบอ่ะแล้วก็ไปลบสองยี่สิบลบสองก็คือได้สิบแปดเนาะอ่ะ อันนี้คูณกันก่อนนะแล้วค่อยไปลบสองอ่ะได้สิบแปด อ่ะ ถัดมาถัดมา อ่ะ ต้องทำอะไรก่อนอ่ะเมื่อกี้ครูกวางทำอะไรก่อนลองสังเกตครูคูณก่อนใช่ปะอ่ะอันนี้ก็ควรจะทำคูณก่อนเนาะ ข้างหน้ายังไม่ต้องไปทำเนาะก็ลอกไปก่อนสี่ลบสองคูณห้าได้เท่าไหร่ ได้สิบอ่ะ นี่ครูทำอันนี้ก่อนนะอ่ะ สี่ลบสิบสี่ลบสิบได้ลบหก อ่ะจบเป็นคำตอบ อืมถัดมาเฮ้ย มีคูณมีวงเล็บทำอะไรก่อนมีลบในวงเล็บอีกโอ้ยงงละงงละ อ่ะถ้าเจอแบบนี้ จัดการวงเล็บก่อนเลยจ้ะจัดการวงเล็บก่อนเลยทำในวงเล็บก่อนค่ะเคยได้ยินปะตอนประถมหรืออนุบาลเขาบอกว่าถ้าเจอวงเล็บให้เราทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมอ่ะเราก็ทำเลยสามลบหนึ่งสามลบหนึ่งได้สองเนาะแล้วก็คูณห้า สองคูณห้าก็ได้เท่าไหร่ลูกสิบอ่าตอบแฮชแท็กไว้จะได้รู้ว่าเป็นคำตอบ โอเค หุ้ยถัดมาอันข้างล่าง <laughs> ยาวเหลือเกินยาวเหลือเกินทำอันไหนก่อนดีครูหนูปวดหัวแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะสอนไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว มันจะมีคูณใช่ไหมมีหารตรงนี้อีกนะคะ อ่ะเราจะทำคูณตรงนี้ก่อนอ่าทำคูณตรงนี้ก่อน โอเคป่ะอ่ะ ครูขอโยงอย่างนี้เลยแล้วกันสองคูณหกได้สิบสองใช่ไหมอ่ะทำคูณเสร็จเดี๋ยวเราจะมาทำหารตรงนี้อ่าลำดับในการทำเนาะทำคูณเสร็จเราจะมาทำหารตรงนี้ สิบสองหารสามอุ้ยอุ้ยเลื่อน สิบสองหารสามได้เท่าไหร่ได้สี่ใช่ป่ะอ่ะตอนนี้นะเราเหลือเจ็ด บวก สี่บวกสองอ่ะเจ็ดบวกสี่บวกสองโอเคป่ะ อ่ะเจ็ดบวกสี่บวกสองคณิตคิดไว เจ็ดบวกสี่บวกสองเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกสองสิบสามสิบสี่อ่าโอเคได้สิบสี่ ครูคิดถูกไหม ครูคิดไม่ถูกเออ <laughs> งงอะดิงงอะดิเอาใหม่เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดเออเจ็ดแล้วไปแปดเก้าสิบสิบเอ็ดใช่ป่ะแล้วบวกอีกสองสิบเอ็ดแล้วไปสิบสองสิบสามเออได้สิบสาม อ่าครูจะเช็คว่าพวกเราตั้งใจฟังหรือเปล่าเออได้สิบสามนะโอเค ทีนี้เฮ้ยครูแล้วมันมีหลักการยังไงอะคะในการทำใช่ไหมถ้าสังเกตว่าโหมาเป็นพืชแบบนี้หนูไม่รู้จะเริ่มทำจากตรงไหนก่อนใช่ป่ะโอเคเขาก็มีลำดับในการบวกลบคูณหารมาให้เด็กๆนะคะอ่ะเดี๋ยวครูสรุปให้ อ่ะเขาเรียกอะไร priority เอ่อใครที่แบบมีความสำคัญอันแรกเนาะ เบอร์หนึ่งที่หนูต้องทำเลยก็คือวงเล็บ อืม เจอวงเล็บทำวงเล็บก่อนเลยอย่างเช่นตัวอย่างนี้ใช่ป่ะอ่าอันเนี้ยเจอวงเล็บครูทำวงเล็บเป็นอันที่หนึ่งเลยเป็นลำดับแรกเป็นเบอร์หนึ่ง เบอร์สองที่จะทำก็คือความสำคัญเท่ากัน ก็คือการคูณกับหาร ความสำคัญเท่ากันเลยนะคูณกับหารเอ้าครูแล้วมันมีอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยหนูจะเลือกทำอันไหนก่อน ถ้ามันอยู่พร้อมกันใช่ไหมให้เลือกจากขวาไม่ใช่ขวาซ้ายไปขวา โอเคป่ะหนูเจออะไรก่อนหนูก็ทำอันนั้นก่อนอย่างเช่นอันนี้วิ่งมาใช่ป่ะหนูเจอสองคูณหกก่อนก็ทำคูณก่อนแล้วก็ค่อยทำหาร เช่นอ่ะถ้าสมมติไปเจอแบบนี้ แปดหารสองบวกเอ้ย แปดหารสองคูณสามอย่างเงี้ย ไม่ใช่ทำคูณก่อนนะหนูก็ต้องทำหารก่อนเพราะว่าหนูเจอแปดหารสองก่อนถูกปะ เออแปดหารสองก็ได้สี่ใช่ไหมอ่ะทำให้เสร็จคราวนี้สี่ ก็สี่คูณสามสี่คูณสามก็ได้สิบสองอ่ะอย่างอันเนี้ยต้องทำหารก่อนเพราะเราเจอหารก่อนเนาะแล้วก็ความสำคัญอันสุดท้ายก็คือบวกกับลบ คล้ายๆคูณกับหารค่ะก็คือความสำคัญเท่ากันถ้าเจออันไหนก่อนก็ทำอันนั้นก่อนเนาะจากหน้าไปหลัง โอเคป่ะเออ ประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือลำดับในการบวกลบคูณหารเลขนะคะ อ่ะคลิปนี้มันเป็นทวนๆเนาะมันก็อาจจะไปไวนิดนึงนะคะเพราะว่ามันเป็นความรู้ที่เราเคยเรียนมาตั้งแต่ประถมแล้วก็ม.ต้นแล้วเนาะถ้าใครฟังไม่ทันหรืออะไรก็เอ่อปรับ speed เนาะห <laughs> รือว่าจะคอมเมนต์ถามในใต้คลิปก็ได้นะคะถ้าเป็นเด็กที่โรงเรียนก็มาถามครูก็ได้นะคะ โอเค ถัดมาการคิดเลขเศษส่วนโอ้โห easy มากครูกวางสอนอะไรเนี่ยพวกเราอยู่ม สี่แล้วอ่ะ อีเศษส่วนเนี่ยฆ่านักเรียนตายมาหลายคนแล้วนะคะเออบางคนก็พลาดเล็กๆน้อยๆเนาะครูก็เลยเอามาทบทวนหน่อย อ่ะอันแรกเลยบวกเศษส่วนโหครูขนมมาก การบวกลบเศษส่วนใช่ปะหลักการสำคัญก็คือเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันแค่นั้นเลย อย่างข้อหนึ่งอันเนี้ยส่วนมันเท่ากันอยู่แล้วใช่ปะเราก็บวกเลยอ่ะ เราก็ใส่ส่วนสามรอไว้ก่อน สองบวกห้าได้เท่าไหร่เจ็ด อ่ะถ้าตอบเจ็ดส่วนสามหรือไปทำข้อสอบ choice บางทีมันก็ไม่มี choice ใช่ปะ เราก็จะเปลี่ยนอันเนี้ยเป็นจำนวนคละ อ่ะก็จะได้เท่าไหร่สามหนึ่งสามสามสองหกก็ได้สองเศษหนึ่งส่วนสาม อืมโอเคปะ นี่บวกลบเศษส่วนเนาะ ถัดมา เฮ้ยครูข้อถัดไป มีเรื่องแล้วมีเรื่องแล้ว ส่วนไม่เท่ากันทำไงดี ข้าม <laughs> ไม่ใช่ ทำก่อนส่วนไม่เท่ากันเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันสิวะเออทำส่วนให้เท่ากันเนาะทำไงดีอ่ะ สามส่วนห้าใช่ไหมบวกกับสี่ส่วนสามนะคะเราก็ทำส่วนให้เท่ากันอ่ะ ห้ากับสามเนาะถ้าใครคุ้นๆคอรนอเนาะคอรนอมันก็คือสิบห้าใช่ป่ะเออเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากันอันนี้ครูก็จะเอาไปคูณสามเนาะทั้งบนทั้งล่าง ส่วนนี้ครูก็เอาไปคูณห้าทั้งบนทั้งล่างอ่ะแค่นี้ส่วนก็เท่ากันแหละ easy ไหม เอออ่ะข้างหน้าก็จะได้เก้าส่วนสิบห้าใช่ป่ะบวกกับ ยี่สิบส่วนสิบห้าอ่ะบวกกัน เก้าบวกยี่สิบได้ยี่สิบเก้าส่วนสิบห้า อ่ะแค่นี้เลยถ้าสมมติไม่มี choice หรือว่าเออนั่นแหละเราก็ทำเป็นจำนวนคละใช่ป่ะก็ท่องแม่สิบห้าไปอ่ะสิบห้าหนึ่งสิบห้าเก่งว่าล่ะท่องแม่สิบห้าได้ด้วย <laughs> เศษอะไรเศษสิบสี่แล้วก็ส่วนสิบห้าใช่ไหม ครูทำถูกไหม เก้าอ่ะขอเช็คแป๊บหนึ่งนะสิบห้าสี่ห้ายี่สิบสามห้าสิบห้าอ่ะน่าจะถูกโอเค ประมาณนี้นะคะ เอออ่ะเดี๋ยวสรุปสรุป concept บวกลบเศษส่วนก่อนเนาะอ่ะ สรุปบวกลบเศษส่วน เราโน้ตไปตามที่เราเข้าใจก็ได้นะคะอันนี้ครูก็โน้ตใช้ภาษาที่ครูเข้าใจเนาะมันอาจจะไม่ได้ถูกหลักคณิตศาสตร์มากนะคะแต่ก็เอาให้พวกเราเข้าใจก่อนอ่ะสรุปบวกลบเศษส่วนเนาะหลักการเดียวเลย หัวใจไว้เลยดีกว่าเออ หัวใจไว้หลักหัวแต่หัวใจสีดำปืดเลย <laughs> หัวใจเอาไว้เนาะบวกลบเศษส่วนก็คือทำ ส่วนให้เท่ากันเออ ทำส่วนให้เท่ากัน เนาะเออบางคนยังเรียกไม่ถูกเลยนะอันไหนเรียกเศษอันไหนเรียกส่วนนะ อ่ะ ข้างบนเนี้ยเรียกเศษเนาะโอเคนะ ข้างล่างเรียกส่วนนะลูกอ่ะหลักการบวกลบเศษส่วนเราก็ทำส่วนให้เท่ากัน แค่นั้นเองนะคะ อ่ะต่อมานะคะ คูณเศษส่วนง่ายกว่าบวกลบอีก เออควรคูณ <laughs> ไม่ใช่ครวน คูณเศษส่วนนะคะอ่ะ เราก็เอาแค่นี้เลยลูก บนคูณบนล่างคูณล่างอ่ะแต่ถ้าตัดได้ก็ตัดเนาะอ่ะอันนี้มันไม่มีอะไรตัดได้เลย เราก็เอาบนคูณบนไปก่อนอ่ะคูณ สี่คูณสองอ่ะเขียนนี้กัน บนคูณบนล่างคูณล่างนะคะอ่ะสี่คูณสองได้แปดห้าคูณสามสิบห้าจบตอบเลย อย่างต่ำแล้วเนาะ อ่ะแล้วถ้าสมมุติเป็นแบบนี้อ่ะสมมติ เอ่อหกส่วน ห้าคูณสิบห้าส่วน สองอ่ะ ครูสมมุติโจทย์ขึ้นมาลอยๆเนาะเฮ้ยอย่างเงี้ยมันตัดได้ลูกบนตัดล่างเนาะอย่างเงี้ยสองหนึ่งสองสองสามหก อืม ห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้า แล้วก็หลักการเดิมบนคูณบนล่างคูณล่างใช่ป่ะ สามคูณสามได้เก้า หนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งอ่ะเก้าส่วนหนึ่งเราก็เขียนว่าเก้า อืมแค่นั้นเลย นะจ๊ะ เออข้อนี้ อ่ะส่วนหารหารก็ทำคล้ายๆคูณลูกหารทำคล้ายๆคูณก็ สี่ส่วนห้าใช่ไหมอ่ะจากหารเนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ป่ะอ่ะจากสองส่วนสามเนาะแล้วก็เปลี่ยนเป็นสามส่วนสอง แล้วก็ทำเหมือนคูณเศษส่วนเลย สี่คูณสามเนาะบนคูณบนล่างคูณล่างอ่ะสี่สามสิบสองห้าสองสิบ เฮ้ยครูมันยังไม่อย่างต่ำอ่ะจริงๆมันตัดได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครูอ่ะมาตัดตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรอ่ะแล้วก็มันตัด เอาแม่อะไรดีแม่สองเนาะสองหกสิบสองสองห้าสิบอ่ะ หกส่วนห้า โอเคเผื่อไม่มีช้อยทำเป็นจำนวนคละหน่อย หนึ่งเศษหนึ่งส่วนห้าอ่ะอันนี้ไปทบทวนเอานะว่าเป็นจำนวนคละได้ยังไง โอเคไหม อ่าคูณหารเศษส่วนสรุปกันหน่อย อ่ะสรุป คูณเศษส่วนทำไงนะ อ่ะก็เอา บนคูณบนอ่ะ ล่างคูณล่าง <laughs> บนคูณบนล่างคูณล่างอ่ะเด็กๆคงงงครูกวางขำเลยครูเหมือนหวยใต้ดิน <laughs> บนคูณบนล่างคูณล่าง โอเค อ่ะพวกหนูเด็กดีพวกหนูไม่น่ารู้จักหรอกอ่ะ แล้วก็หารเศษส่วนล่ะ หารเศษส่วนใช่ไหมอ่า หารเศษส่วนทำยังไงก็คือ เปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหม เปลี่ยนเครื่องหมาย เป็นคูณอ่ะเป็นคูณ แล้วกลับเศษเป็นส่วนกลับตัวหลังนะตัวข้างหลังอ่ะเออตัวเนี้ยไม่ใช่ไปกลับตัวหน้านะกลับตัวนี้นะกลับตัวหลังนะ เออแล้วกลับตัวหลัง เออ เดี๋ยวนะกลับเศษเป็นส่วนอ่า กลับ เศษ เป็นส่วนเออหรือใครจะไป short note ยังไงก็ได้นะเอาให้เข้าใจง่ายกว่าครูก็ได้นะคะ โอเคไหมแค่นี้เลยบวกลบคูณหารเออบางคนบอกหนูไม่ชอบบวกลบหารหนูชอบคูณ <laughs> เสี่ยว <laughs> ชอบคูณโอเค อ่ะ โอ้ถัดมาอยู่หน้าเจ็ดแล้วไวมากเลยเส้นจำนวนเนาะอ่าเด็กๆน่าจะเคยเจอเส้นจำนวนมาบ้างอยู่แล้วใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวครูลองเขียนอ่ะมันเป็นยังไงเส้นจำนวน เป็นเส้นแบบนี้อ่ะเก่งปะล่ะตรงด้วย <laughs> มีหัวลูกศรไปอย่างนี้เนาะก็เราก็จะเอาจำนวนนะคะมาระบุในเส้นนี้เนาะถ้าไปทางซ้ายก็คือน้อยลงใช่ปะไปทางขวาก็มากขึ้นอ่ะสมมติเนาะเอาเลขง่ายๆก่อนหนึ่งสองสาม ลบหนึ่งศูนย์ ลบหนึ่งร้อย อ่ะประมาณนี้ลองเอามาใส่ในเส้นจำนวนใช่ไหมอ่ะ ในนี้อันไหนน้อยสุดก็คือลบหนึ่งร้อยใช่ป่ะน้อยสุดอ่ะก็เอามาใส่ลบหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะใส่ก่อนลบหนึ่งร้อยใส่ใส่ไปไม่เป็นไรเป็นการกะกะนะไม่ต้องเป๊ะว่าซอยเป๊ะโอ้โหหนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งหน่วยไม่ต้องขนาดนั้นเนาะเราแค่กะกะเอาไว้ดูอ่ะลบหนึ่งร้อยไปแล้ว ถัดมาตัวที่น้อยรองลงมา ลบหนึ่งใช่ป่ะอ่ะลบหนึ่งอ่ะใส่ตรงนี้ละกันลบหนึ่งนะคะ ถัดมามากขึ้นหน่อยศูนย์อ่ะศูนย์ ใส่ไปศูนย์ ใช่ป่ะถัดมาเลขอะไรเรียงง่ายๆมากกว่าศูนย์นิดนึงก็หนึ่งสองสามใช่ป่ะ อืมใส่ไปเลยหนึ่งสองสามอ่ะ นี่ก็คือการเขียนบนเส้นจำนวนเนาะ อ่ะเอาใหม่ เดี๋ยวขอย้ายอันนี้หน่อย เอาให้มันสมจริงนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเค อ่ะลองเลขนี้ดีกว่า ครูกวางอยากให้เอา หนึ่งส่วนสองมาใส่ อ่าเฮ้ยหนึ่งส่วนสองอยู่ตรงไหนอะ เอาละเศษส่วนเริ่มงง <laughs> บางคนก็เปลี่ยนหนึ่งส่วนสองเป็นทศนิยมใช่ป่ะมันก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า ใช่ป่ะมันก็จะมองง่ายขึ้นก็มันก็จะอยู่ระหว่างศูนย์กับหนึ่งเนาะ อ่ะ ก็ตรงนี้แหละหนึ่งส่วนสอง อ่า โอเคไหม แล้ว อ่ะ ลบสามส่วนสองล่ะ ลบสามส่วนสองอ่ะบางคนมองว่าเป็นลบเฮ้ย มันต้องอยู่น้อยกว่าศูนย์อยู่แล้ว แต่มันจะอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้ปะมันอยู่ระหว่างศูนย์กับลบหนึ่งหรือว่ามันอยู่ระหว่างลบหนึ่งถึงร้อยอ่ะลบสามส่วนสองอ่ะถ้าลองคิดเป็นทศนิยมใช่ปะมันก็คือลบหนึ่งจุดห้าใช่ไหมเออ มันน้อยกว่าลบหนึ่งอีกนะลบหนึ่งจุดห้าเนี่ยน้อยกว่าลบหนึ่งเพราะฉะนั้นมันน่าจะอยู่อ่ะประมาณตรงนี้แหละอ่ะลบสามส่วนสอง อืม จะบอกว่าการเอาเลขมาใส่ในเส้นจำนวนเนาะเรียงมากกว่าน้อยกว่าก็สำคัญนะคะอ่ะอันนี้ถ้าใครยังเรียงไม่ถูกเนาะต้องรีบกลับไปทบทวนนะคะในการเรียงมากกว่าน้อยกว่าในเส้นจำนวนเพราะว่าเส้นจำนวนมันจะมีประโยชน์มากเนาะในตอนที่เราแก้สมการหรืออสมการที่มันค่อนข้างซับซ้อนนะคะเจ้าตัวนี้แหละที่จะมาช่วยเราได้เยอะเลยเนาะอ่ะ เดี๋ยว part นี้ครูกวางก็ขอจบไปที่เส้นจำนวนก่อนเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าจะต่อเรื่องข้างล่างนะคะก็คือประเภทของจำนวนเนาะเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวไปเนาะเดี๋ยวพวกเรานอนหลับน้ำลายไหลก็ <laughs> เดี๋ยวประเภทของจำนวนเนี่ยจะเอาไว้ต่อที่คลิปหน้าเนาะอ่ะก็จะเริ่มเป็นเนื้อหาเดิมแล้วก็มีเนื้อหาใหม่นิดหน่อยแหละโอเคงั้นคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะก็ขอบคุณมากสำหรับคลิปแรกนะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปถัดไปจ้า